And I can't wait to see you again.
อ่ะโอเคนะพวกกับสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับผม MU Seven คนเดิมเลยตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม mine Survival กันใน part ที่ part ที่เท่าไหร่วะ part ที่หกกันแล้วนะครับ ทุกคนนะโอ้โหก็เดินทางมาถึง part ที่หกกันเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะทุกคนก็อยู่กันในค่ำคืนที่ห้าสิบกันแล้วนะครับ ทุกคนก็เดินทางมาถึงวันที่ห้าสิบกันแล้วนะฮะก็โอ้โหเดินทางมาเนิ่นนานแสนไกลเนิ่นไกลแสนนานนะทุกคนนะโอเคนะฮะมา part นี้เราจะมาทำการปลูกไปเอาเอาพืชผักเอ้ยแอคพังอันนี้นะผมจะทำการเอาพืชผักเนี่ยไปปลูกกันนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองรีวิวเถาวัลย์กันด้วยเออรีวิวถั่วเขียวนั่นแหละทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่ามันจะมีหรือเปล่าว่ามันจะ drop ให้เราหรือเปล่าสิบเอ็ดอันเนี่ยมันจะพอ drop ให้เราหรือเปล่านะทุกคนนะโอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเอ้ยหลบซอมบี้ช่วงนี้แม่งซอมบี้แม่งตีโคตรแรงแรงมันตีมันมันเริ่มตีแรงแล้วอะทุกคนโอเคโอเคโอเคไม่แตกไม่ drop ไม่ drop สักอันเลยวะโอ้โห pickaxe ก็พังลืมดู <laughs> ลืมดู pickaxe พังไปแล้วโอ้โหตายแล้วโอเคนะทุกคนก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับทุกคนนะก็สวัสดีทุกคนเนาะมาครับทุกคนเดี๋ยว part นี้เราจะมารีวิวถั่วเขียวกันด้วยนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ไปปลูกดูเผื่อมันจะได้ถั่วเขียวนะฮะทุกคนโอเคเดี๋ยวขอเดินกลับบ้านก่อนตอนเนี้ยโอ้โหถ้ำก็ไม่มีนะทุกคนเดี๋ยวถ้า part นี้มันมีถ้ำเดี๋ยวเราจะไปลงถ้ำกันอีกเนาะเดี๋ยวผมจะทำให้ ป้อมปืนของเราอ่ะป้อมปืนอ่ะสองหัวเรากลายให้ให้มันกลายเป็นสามหัวนะเฮ้ย เฮ้ยแร่สีเขียวต้องการต้องการเดี๋ยวขอปล้นก่อนแป๊บนึงขอแวะขอแวะข้างทางขอแวะข้างทางแป๊บนึงแล้วไอ้หมานี่มันมาทำไมวะเนี่ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะไรโอเคขอแวะข้างทางแป๊บนึงมาทุกคนเดี๋ยวขอเดินกลับกันไปก่อนก็แล้วกันโอ้มีงูมีงูไม่สนโอเคถึงบ้านกันไปที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับทุกคนนะมาครับทุกคนเดี๋ยว part นี้ผมจะมาทำการปลูกพืชผักแล้วก็อัปเกรดบ้านกันต่อนะทุกคนเดี๋ยวผมจะอัปเกรดแบบวางป้อมปืนเยอะๆวางป้อมสีหลากสีเยอะๆด้วยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับ part นี้เดี๋ยว part หน้าเราจะมาทำการฆ่าบอส map นี้กันนะทุกคนเนาะเออบอสแบบนี้ก็คือบอสงูนั่นเองนะครับทุกคนคือบอส map กับบอสถ้ำมันคนละอันกันนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวอันดับแรกเลยขอปลูกกันไปก่อนโอเคอันดับแรกเลยเราขอทำการเปิดป้อมฮิวกันไปก่อนอยากได้ป้อมฮิวเพิ่มอีกสักสองอันนะคือผมจะเออซื้อป้อมฮิวมาอีกสักสองอันนะทุกคนโอเคเดี๋ยวตอนนี้หิวน้ำหิวอาหารหิวไปหมดเลยโอ้โหก็เดินทางมาถึง part ที่ห้าเอ้ยเดินทางมาถึงวันที่ห้าสิบกันเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะโอ้โหเดินนำเดินทางมาไกลมากโอเคมาต่อไปผมขอเออขอเก็บของกันไปก่อนแป๊บนึงโอเคเดี๋ยวเอานี้มามาครับทุกคนเดี๋ยวผมจะใช้เงิน ห้าพัน เนี่ยไม่รู้ว่ามันจะใช้หมดไปเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวผมขอซื้อป้อมฮิวเออมันซื้อป้อมฮิวได้หนึ่งหนึ่งอันว่ะป้อมฮิวอันนี้ผมจะเอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะทุกคนจะได้ฮิวไอ้พวกของที่มันอยู่แถวนี้กันด้วยจะได้แบบฮิวฮิวกันให้มันทั่วถึงอ่ะทุกคนโอเคอะไรประมาณนั้นไว้ตรงนี้หนึ่งอันเอ้ยโอเคอัพ <laughs> อัพแม่งเลยแล้วกันโอเคเดี๋ยวผมจะเอาป้อมฮิวมาอีกสักประมาณสองสองอันอีกสองอันเลยนะโอ้โหเยอะเลยนะเยอะเลยนะโอเคไม่เป็นไรคือป้อมตรงนี้มันหายไปไหนไม่รู้แต่ที่รู้ๆมันหายไปแล้ว น่าจะเจอน่าจะเจอไอ้ตัวยิงปืนมายิงนะทุกคนนะผมคือผมก็ไม่แน่ใจคืออันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ที่รู้ๆเนี่ยขอออกจากบ้านกันไปก่อนก็แล้วกันโอ้ตอนนี้มันก็มืดกันเป็นที่เรียบร้อยกันอีกแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะไปหาพื้นที่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้พื้นที่ที่มันมีแสงสว่างเดี๋ยวผมจะไปหาเออไอ้ศิลานะทุกคนเพื่อผมที่จะเพื่อที่เราจะได้เออไปหาว่าไปดูด้วยว่ามันมีถ้ำหรือเปล่าโอเคโอเคใจเย็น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 โอ้ยนอนนอนนอพังไปแล้วตัว craft ของเราได้มา pickaxe อันเดียว <laughs> ได้ pickaxe ไม้มาโอ้โห craft ไม่ทันโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวอันดับแรกเลยขอเผาเนี้ยไปก่อนขอเผาเนี้ยไปก่อนประหยัดพื้นที่นะทุกคนคือ part ที่แล้วเราปิดคลิปกันในวันที่สี่สิบหกใช่ไหมทุกคนคือผมก็ไปเล่นนอก part มาได้สี่วันเท่านั้นเองนะคือก็ไปหาเมล็ดมาปลูกนั่นแหละทุกคนก็มันหายากมากเลยนะทุกคนโอเคนะฮะเดี๋ยว part นี้เราจะมาทำการอัปเกรดบ้านให้มันดูดีแล้วก็จะลองรีวิวบ้านกันอยู่ดูสักครั้งหนึ่งนะทุกคนว่ามันจะทนพิษบาดแผลซอมบี้ได้หรือเปล่าแต่ผมจะขอรีวิวแค่วันเดียวเท่านั้นนะทุกคนขอรีวิวแค่วันเดียวเท่านั้นเนาะเดี๋ยวเออถ้ารีวิวกันหลายๆคืนมันจะเออทำให้เราแบบเออบ้านพังได้นะทุกคนนะ <laughs> โอเคนะคือคลิปนี้มันอาจจะเอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยอะไรโอ้โหไม่พาไปหาถ้ำยังจะมาไล่ค่ายไม่รักดีไอ้ผีน้อย creeper โอเคตายไป <laughs> ตายไปเราจะไม่เลี้ยงนายแล้วโอ้โหตอนนี้มันไม่ไม่มีถ้ำนะทุกคนถ้ามันเอ่อปกผีออกมาได้แบบนี้ถ้าผีมันไล่ฆ่าเรานะทุกคนคือแสดงว่ามันไม่มีถ้ำนะฮะทุกคนนะโอเคนะอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวตอนนี้ขอแบบเดินเล่นเดินเล่นกับซอมบี้ตอนกลางคืนกันไปก่อนเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเราจะไปทำการอัปเกรดบ้านกันแล้วเราก็จะมาดูกันด้วยว่า บ้านของเรามันจะทนพิษบาดแผลซอมบี้ได้หรือเปล่าสำหรับ part นี้นะทุกคนนะเออเดี๋ยว part หน้าเราเราจะมาค่อยไปตบบอสแมงมุมไอ้บอสงูกันนะเออบอสบอสแบบนี้เป็นบอสงูนะทุกคนนะเดี๋ยวเราค่อยไปตบกันในบอส part หน้าเดี๋ยว part นี้เราเอาแบบนี้ไปก่อนเออ part นี้เราแบบขอเตรียมตัวกันไปก่อนเนาะจะได้แบบดูกันซิว่ามันจะรอดหรือเปล่าเออแต่แต่ใจจริงอ่ะผมยังไม่ค่อยที่จะอยากไปตบไปตบกับบอสอะทุกคนคือใจจริงผมอยากจะได้ป้อมสามหัวกันก่อนเดี๋ยวค่อยไปตบบอสเพราะว่าผมอยากจะเอาลองเอาป้อมสองสามหัวเนี่ยเออไปฆ่าบอสแบบแบบนี้ดูว่ามันจะได้ผลหรือเปล่าเอออะไรประมาณนั้นแต่อันดับแรกเลยขอกลับมาบ้านกันก่อน เอ้ยพังไปหมดเลยว่ะแถวนี้แถวนี้แม่งพังไปหมดเลยโอเคขอซ่อมกันไปก่อนเนาะเนี่ยบ้านของเราแล้วก็พืชผักก็กำลังจะโตนะทุกคนขอให้มันมีถั่วเขียวสักอันเถอะโอเคต่อไปผมก็จะทำการ craft ป้อมฮิวมาอีกสักสองป้อมนะทุกคนคือถามว่าทำไมต้อง craft มาเยอะจังอ่ะพี่เออจะได้แบบเยอะๆก็จะได้แบบช่วยกันฮิวไงทุกคนเออมันจะได้ช่วยกันฮิวด้วยนะโอเคครับแม่งมาให้หมดเลยนี่แล้วก็วางตรงนี้ไปอีกหนึ่งอันว้า อย่างเยอะอย่างเยอะโอเคมา โอเคสวยแล้วตรงนี้นะทุกคนผมคิดว่าผมจะเอาป้อมฮิวออกออกมาไว้ข้างนอกดีกว่าเนาะเออเอาไปไว้ข้างในทำไมไม่รู้เออมาไว้ข้างนอกก็แล้วกันโอเคแล้วก็เอาป้อมปืนเนี่ยไปไว้ตรงนี้แล้วเออป้อมธนูเนี่ยผมก็จะอัพกลายให้มันกลายเป็นป้อมสายฟ้านะทุกคนเนี่ยป้อมธนูเนี่ยเออเดี๋ยวขอดูก่อนว่ามันอัพได้หรือเปล่าแร่ของเรามีพอหรือเปล่าเอ้ยแปดอันพอดีเอ้ยแปดอันพอดีอัพเลยอัพเลย อัพเลยเอาเหรออัพไม่ได้เหรออัพได้ดิมันต้องได้ดิเพชรก็มีเพชรก็มีขาดอะไรขาดกระดูกกระดูกก็มี อ้าวขาดอะไรวะเนี่ย อ่ะมันต้องการสิบสี่อันอ๋อมันต้องการสิบสี่อันเว้ยเรามีแค่แปดอันอัพไม่ได้อัพไม่ได้โอเคอัพไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะวางป้อมฮิวมาไว้สักประมาณตรงนี้อีกหนึ่งอันนะทุกคนนะจะได้แบบมีสามอันแล้วช่วยช่วยกัน ช่วยกันฮิวนะทุกคนโอ้โห โหดอยู่เหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยอะไรอะไรยิงอะไรไม่รู้โอเคเดี๋ยวต่อไปผมจะทำการเอ่อป้อมก็เอาเท่านี้ก่อนก็แล้วกันแล้วต่อไปเนาะคือพวกนี้ก็จะเก็บไว้ต่อไปผมก็จะทำการ craft ป้อมออกมาให้มันหมดเลยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการ craft ป้อมออกมาแล้วก็จะอัปเกรดให้มันเป็นป้อมทองกันไปก่อนเนาะเออเอาแบบป้อมทองกันไปก่อนเนาะสำหรับ part นี้เดี๋ยวป้อมเพชรเดี๋ยวเราค่อยเอาไว้ทีหลังเดี๋ยวตอนนี้ขอแบบเป็นป้อมทองกันไปก่อนก็แล้วกันเออคือแค่ป้อมทองนี่มันจะอัพได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยทรัพยากรของเราแม่งมีโคตรน้อยเลยครับทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้มันอาจจะน่าเบื่อไปหน่อยก็ต้องขออภัยกันด้วยเดี๋ยวผมขอเกริ่นไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับทุกคนนะคือคลิปนี้มันอาจจะแบบดูน่าเบื่อดูเอ่อยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยก็แล้วกันนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวขอทำการอัปเกรดกันไปก่อนก็แล้วกันมามาโอ้โหเอามาเยอะๆคือตรงนี้เดี๋ยวผมจะวางให้มันเป็นแบบแบบนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนขอวางไว้ตรงมุมตรงนี้ดีกว่าโอเคหนึ่งอันปั๊บแล้วก็อัปเกรดปั๊บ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 โอเคเอาไฟออกมาที่ใครเอาไฟไปวางไว้ตรงนั้นวะโอเคแล้วก็ตรงนี้เอาไว้แบบนี้เอ้ยเดี๋ยวถ้าไว้ติดกันเราก็จะเปิดป้อมฮิวตรงนั้นไม่ได้ใช่ไหมถ้าเราไว้ตรงนี้มันก็จะสามารถเออยังไงวะเออนี่เอาไว้ตรงนี้เอาไว้ตรงนี้แล้วกันโอเคเอาไว้ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ปั๊บปั๊บปั๊บ ได้แค่สีนี้ว่ะได้แค่สีนี้ว่ะแลกเงินหมดว่ะทุกคนแลกเงินหมดเกลี้ยงเลยว่ะโอ้แลกเงินเราเกลี้ยงเลยว่ะทุกคนโอ้โหเอ้ยเอา เอาป้อมปืนไม่ฆ่าหมูทองไปหนึ่งตัวว่ะทุกคนนะโอเคนะเดี๋ยว part นี้เราจะเล่นกันยาวๆเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกันยาวๆเลยโอ้โหได้แร่แร่สีแดงมาว่ะสวยมาครับทุกคนเดี๋ยว part นี้เราจะมาลองดูกันว่าบ้านของเราเนี่ยมันจะทนพิษบาดแผลซอมบี้ได้หรือเปล่ามาครับเดี๋ยวขอทำการ craft pickaxe มาก่อน pickaxe เนี่ยเยอะไปหมดเลยโอเคเอาแบบเป็น pickaxe เพชรเลยแล้วกันเออเรารวยดีมาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่ามันจะไหวหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวขอเอาไม้ก่อนแล้วก็ผมจะทำการอัปเกรดเอ้ยเอ้ย เอา ไม้หมด ทุกคนไม้ผมหมดว่ะ โอ้ไม้หมดบ้านเลยอะทุกคน โอ้ผมไม่คิดว่าไม้มันจะหมดขนาดนี้โอเคมา มาลองดูกันว่ามันจะไหวหรือเปล่าเนาะโอเคเดี๋ยวขอเปิดป้อมสามป้อมพวกนี้ปุ๊บมาซอมบี้ มาแล้วซอมบี้กำลังมาแล้วทุกคนมาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันเนี่ยป้อมธนูถ้ามันไม่เป็นป้อมสายฟ้ามันจะมันจะไม่ล็อกเป้านะทุกคนเออป้อมธนูมันจะไม่ล็อกเป้านะโอเคโอเคเดี๋ยวขอดูกันขอดูกันก่อนว่ามันจะทนพิษได้หรือเปล่ามาแล้วตัวระเบิดมาแล้วตุ้ม อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวระเบิดตอนนี้มันยังไม่โหดนะทุกคนมันมันยังแบบพอไหวอยู่มันยังไม่โหดเท่าเท่าไหร่โอเคเปิดป้อมฮิวอีกเปิดอีกเปิดโอเคช่วยกัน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 ลูกพ่อช่วยกันช่วยกันฆ่ามันช่วยกันฆ่ามันโอเค มามาโอ้โหมันเข้ามาข้างในแล้วตัวระเบิดไปอีกแล้วตุ้มโว้เห็นไหมไม้พังไปหมดเลยทุกคนไม้มันพังไปหมดเลยตัวระเบิดคือแบบโหดโหดมากตัวระเบิดแม่งโหดมาก คือเมื่อกี้มันน่าจะป้อมป้อมอันนี้มันไม่ทำงานมันมันเลยแบบพังไปหมดเลยว่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โหตอนนี้ไหวหรือเปล่าตอนนี้ไหวหรือเปล่าไหวไม่ไหวบอกไหวไม่ไหวบอกไหวอุ้ยตอนนี้ป้อมป้อมอุ้ยตัวระเบิดเอาอีกแล้วอุ้ยอุ้ยเจ็บด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ยพังพังยับยุยี่เฮ้ยพังยับยุยี่พังยับเยินอุ้ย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 ป้อมหิวมาแล้วป้อมหิวมาแล้วป้อมหิวมาแล้วโอเคโอเคเปิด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 เป๊บขอเปิดเป๊บอู้ตัวระเบิดมันระเบิดอีกแล้วทุกคนอู้ตาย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 บ้านโอ้ป้อมก็พังโอ้ป้อมเพิ่งอัพมานะเว้ยใจเย็นดิใจเย็นดิเดี๋ยวเอาอีโต้มาช่วยฟันดีกว่าปั๊บปั๊บปั๊บโอ้เออใจเย็นดิไอ้พวกนี้นี่ใจเย็นไม่เป็นหรือไงวะโอ้มาไม่หยุดมาไม่หยุดมาไม่หยุดโอ้โหเอาอีกแล้วมันระเบิดอีกแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่ามาฆ่าอย่ามาฆ่าอย่ามาทำร้ายอย่าทำร้ายอุ้ยโอเคเปิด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 ป้อมเปิดป้อมโอเคเปิดป้อมเปิดดิเปิดเปิดดิโอเคช่วยกันช่วยกันฮิวช่วยกันฮิวเออน่าจะไหวอยู่น่าจะไหวอยู่แต่ว่าบ้านนี้ไม่เหลือไม่เหลืออะไรแล้วโอเคโอเคโอเคมาเอาดีเอาดีคิดจะวัดเหรอคิดจะวัดเหรอโอ้ยระเบิดอีกแล้วอุ้ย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 เอ้ยอะไรอะไรอะไรฆ่าขอฆ่าพี่เบิ้มก่อนอุ้ยเอ้ยป้อมตรงนี้ก็พังอุ้ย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 ขออัปเกรดขออัปเกรดแป๊บอ้าวแล้วป้อมตรงนี้มันหายไปไหนวะเนี่ยโอ้ยป้อมตรงนี้ก็หายเหรอโอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ไหวเลยนะเนี่ยคือทำไมตอนกลางคืนมันนานจังวะ ทุกคน สรุปว่ายับเยินเลยอะ โอ้โหตัวระเบิดมันระเบิดโคตรโหดอะทุกคนยับเลยว่ะ บ้านของเราแบบไม่ไหวอะทุกคนมันไม่ไหวอะเออเอาไงดีวะมันไม่ไหวว่ะ อืมเดี๋ยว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 คือแบบมันไม่ไหวว่ะป้อมก็พังป้อมก็พังไปหมดเลย <laughs> โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวต้องแก้ไขต้องแก้ไขจังหวะนี้ต้องแก้ไขโอเคผมจะวางป้อมฮิวไว้ตรงนี้ก็แล้วกันเนาะเออวางป้อมฮิวไว้ตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำการอัพเออครับกำแพงมาไว้ตรงนี้กำแพงกำแพงสักประมาณเท่านี้ก็น่าจะพอโอเค วางไว้แบบนี้เลยปึ๊บเอ่อปึ๊บโอเคสามอันสามอันเนาะเอาสักประมาณเท่านี้ก็แล้วกันสี่อันสี่อันหรือเปล่าสี่อันเออโอเคห้าอัน มาทุกคนเราจะวางกำแพงมาไว้แบบนี้ที่เหลือผมก็จะทำการทำแบบนี้เดี๋ยวขออัปเกรดกำแพงแป๊บนึงปั๊บเออปั๊บ ปั๊บ ปั๊บโอเคอัปเกรดกำแพงแล้วที่เหลือผมก็จะทำการวางต้นไม้นะทุกคนคือถามว่าทำไมต้องวางต้นไม้แบบนี้ คือแบบเดี๋ยวตัวไอ้ระเบิดมันมาระเบิดเนาะคือไอ้ตัวระเบิดมันระเบิดต้นไม้พังไปหมดเลยนะทุกคนแต่ถ้ามันระเบิดต้นไม้พังเออมันก็จะยังมีกำแพงที่จะยื้อไว้ได้นะทุกคนนะเห็นปะเออมันก็จะมีกำแพงเป็นชั้นต่อไปเนาะเออมันจะให้ไม่ให้ตัวระเบิดมาทำร้ายป้อมของเรานะคือตอนนี้ป้อมของเราแม่งยับเยินหูพังไม่ไม่เหลือชิ้นดีโอ้โห ยับเลยค่ำคืนแรกโอ้ยไม่มีเถาวัลย์เหรอเดี๋ยวแป๊บนึงมีเถาวัลย์หรือเปล่า ไม่มีอ่ะทุกคนโอ้โห ไอ้พืชผักที่เราไปปลูกก็ไม่มีเถาวัลย์แล้วอ่ะโอ้โหตอนนี้ก็บ้านพังยับยุยี่ยับยุยี่ยับเยินเลยทุกคนโอ้โห ใช้คำว่ายับเลยนะเนี่ยโอ้โหไม่ไหวเลยมาไม่เป็นไรนะทุกคนเดี๋ยวก็ถือว่าแบบทดสอบบ้านครั้งแรกของเราเนาะเออทดสอบบ้านครั้งแรกของเราแบบพังยับยุยี่ไม่เหลือชิ้นดี <laughs> เฮ้ยทดสอบครั้งแรกของเราก็พังไปแล้วอ่ะโอ้โหสายัดป้อมปืนมาไว้ตรงนี้อย่างเยอะเลยนะโอ้มันก็พังมันก็ยังจะพังเนาะโอเคไม่เป็นไรนะทุกคนนะเออไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพังก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวอันดับต่อไปเราผมก็จะทำการหาป้อมอะไรมาไว้ตรงนี้เยอะๆแล้วก็โอ้โหยับเลยว่ะตรงนี้ก็เปิดป้อมแบบนี้แบบนี้โอเคเอ๊ะน่าจะไหวอยู่หรอกมั้งมันน่าจะไหวอยู่หรือเปล่าวะ <laughs> ทำไมรู้สึกว่าบ้านของเรามันเริ่มที่จะไม่ไหวขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ยโอ้โห โอ้โห ยับเลยยับเลยบ้านของเราอุตส่าห์แบบเล่นมาอย่างดิบดีพังไม่เหลือชิ้นดี <laughs> โอ้โหจบแล้วโอ้โหเถาวัลย์ก็ไม่มานะทุกคนนะโอ้โหจบแล้ว part นี้ part นี้จบแล้วเถาวัลย์ก็ไม่มีนะทุกคนเนี่ยผมก็เอาไปปลูกแล้วนะเออมันก็ไม่มีนะดูดิแต่ว่ามันก็เริ่มสวยแล้วนะทุกคนเออแบบมันแบบ มองมุมเนี้ยมันสวยดีทุกคนว่ามันสวยหรือเปล่าล่ะเออเดี๋ยวเราจะปลูกไว้รอบๆบ้านของเราด้วยก็แล้วกันนะเออเดี๋ยวบ้านของเราแบบตอนนี้แม่งมุ่นอุยปุยโอ้โหแล้วตรงนี้มันอะไรวะเนี่ย <laughs> มึงมาไงวะเนี่ยไอ้เรี่ยเนี้ยขอทุบเลยแล้วกันคือแบบถ้าเราออกเกมเข้าใหม่ถ้าเราไม่ทุบออกเดี๋ยวมันก็จะหายอยู่ดีนะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมขอทุบออกเลยก็แล้วกัน โอเคนะครับคือตอนนี้มันก็มืดกันเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะทุกคนนะโอ้ยพวกซอมบี้งี่เง่าเอ้ยมันมาทำอะไรกับบ้านเราวะไม่น่าเพิ่งรีวิวเลยทุกคนบ้านนี้พังพังไม่เหลือชิ้นดีเลยอ่ะทุกคนโอ้โหอยากจะลงถ้ำแล้วอยากจะได้แบบไปหาแร่แล้วก็มาอัปเกรดปืนให้มันโหดๆอ่ะทุกคนแล้วผมจะอัปเกรดกำแพงให้มันโหดๆด้วยเนาะกำแพงที่มันอยู่ตรงนั้นอ่ะโอ้โหแม่งมันมีตัวระเบิดถ้าเกมเนี้ยมันไม่มีตัวระเบิดเนี่ยบ้านของเรามันจะเป็นอะไรที่ perfect มากอันนี้แม่งมันมีตัวระเบิดระเบิดต้นไม้ด้านข้างด้านข้างด้านซ้ายอ่ะแล้วมันทำให้แบบมันสามารถเข้ามาโจมตีบ้านของเราได้อะทุกคนเออแม่งโหมันแพ้ตัวระเบิดว่ะบ้านของเราเนี่ยมันแพ้ตัวระเบิดอ่ะผมไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไงแล้วคือผมก็เลยเอากำแพงไปวางโง่ๆแบบนั้นผมไม่รู้ว่ามันจะไหวหรือเปล่าเนาะโอเคแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวตอนกลางคืนตอนนี้เดี๋ยวขอทำการหาไล่หาเอากระรอกกันไปก่อนเนาะเดี๋ยวผมต้องการรีวิวเถาวัลย์โอเคอุ้ยอุ้ยอุ้ยกับดักดีป่ะอุ้ยหลบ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 กระรอกแล้วมันหายไปไหนแล้ววะเนี่ยอุ้ยตอนนี้ซอมบี้มันก็เริ่มตีแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะทุกคนคือแบบไอพี่เบิ้มมันตีหลักร้อยเลยนะทุกคนนะตอนนี้ ตอนนี้วันที่ห้าสิบสามเองนะทุกคนแต่ไอพี่เบิ้มเนี่ยมันตีไปหลักร้อยแล้วอ่ะคือมันตีแม่งหลักร้อยเลยอะทุกคนโอ้โหมันตีแบบอย่างโหดเลยอ่ะคือเดี๋ยวผมจะให้มันตีดูสักครั้งหนึ่งนะ <coughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคกระรอกมีกระรอกมีกระรอกโอเคไม่ drop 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 สักที drop สักทีไม่เป็นหรือไงไม่ drop เหรอไม่ drop เหรอไม่เป็นไรมาเดี๋ยวเดี๋ยวไปไล่ฆ่ามันมึงจะ drop ไม่ drop drop ไม่ drop drop ไม่ drop ไม่ drop ก็ตายไปโอเคเดี๋ยวไอพี่เบิ้มอุ้ยโอ้โห แค่ไอตัวยิงปืนมันก็เจ็บแล้วเนี่ยโอ้โหจะตายอยู่แล้วโอ้โหคือแบบหืมยอดรอดยากมากทุกคนตอนนี้ผมแบบไม่มีกระจิกกระใจเล่นแล้วทุกคนบ้านของเราก็พังอุตส่าห์อัพมาอย่างดีมารีวิวบ้านทีเดียวพังไปเลยอ่ะพังไม่เหลือชิ้นดีด้วยโอ้โหเดี๋ยวขอดูก่อนไอตัวยิงปืนมาอยู่ทำไมตรงนี้ไอ้ดีมันก็ไม่ drop ถ้ำมาสักทีเนาะโอ้ยนอนอมันไล่ฆ่าเราเฉยเลย ปล่อยมันแล้วกันปล่อยมันให้มันไล่ฆ่าเราไปเออเอาดิหนอนทำไมไม่ช่วยมันลอยอยู่เหรอเลยตีไม่ได้ <laughs> มันลอยเหรอมันเลยตีไม่ได้โอ้โหกลับบ้านไปดีกว่าโอ้ยไม่ไหวเลยบ้านของเราโอ้ยโอเคได้มาได้ได้เมล็ดมาหนึ่งอัน <laughs> ได้มาหนึ่งอันหวังว่าอันนี้มันจะ drop สามารถ drop ได้เนาะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวบ้านกันอีกสักคืนหนึ่งนะทุกคนนะเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันอีกครั้งหนึ่งว่ามันจะได้ผลหรือเปล่ามาเออเดี๋ยวครั้งนี้หวังว่ามันจะแบบไม่ไม่โหดเหมือนครั้งที่แล้วนะเออครั้งนี้ขอขอขอแบบไม่โหดเหมือนครั้งที่แล้วก็แล้วกันโอเคก็น่าจะได้ประมาณนี้นะทุกคนกำแพงผมก็อัพมาได้แค่นี้แหละโอเคนะฮะทุกคนได้น่าจะได้ประมาณสักเท่านี้เลยทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการเอ่อซื้อป้อมปืนมาเพิ่มอีกเนาะโอเคเดี๋ยวผมจะทำการซื้อป้อมปืนมาเพิ่มอีกสักสองอันเออได้มาอันเดียวว่ะเออเอาเอาป้อมปืนก็จะไว้ไว้ตรงนี้ปุ๊บหนึ่งอันไว้ให้มันช่วยยิงอ่ะช่วยกันยิงอ่ะทุกคนคือตอนนี้โอ้ยเอาเป็นป้อมทองกันไปก่อนก็แล้วกันเนาะคือแลกแลกเงินเราหมดอ่ะ แลกเงินผมหมดว่ะทุกคน โอเคไม่เป็นไรแลกเงินหมดไม่เป็นไรเดี๋ยวขอไปฟาร์มหาแลกเงินกันไปก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะมาลองรีวิวกันอีกสักคืนนึงนะทุกคนนะเดี๋ยว part นี้เราจะมารีวิวกันสองสักสองคืนนะทุกคนว่าบ้านของเราเนี่ยมันจะสามารถทนพิษบาดแผลซอมบี้ได้หรือเปล่านะฮะทุกคนนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองรีวิวกันอีกสักคืนหนึ่งนะสำหรับไอพี่บีของเราถ้าแบบถ้ามันสามารถทนพิษบาดแผลได้ผมก็จะแบบสบายกันไปเลยตอนกลางคืนก็อยู่เฉพาะกันในบ้านอะไรประมาณนั้นไม่ต้องออกไปไหนเออโอเคเดี๋ยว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 ตอนนี้ขอหาขอหาแร่ขอหาอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนทำทำไมแลกเงินมันหายากจังวะทำไมแลกเงินผมหาไม่เจอเลยอ่ะทุกคนตอนนี้แลกเงินแม่งหายไปไหนก็ไม่รู้โอ้ยนอนอนอโอเคคือแบบไอ้ตัวระเบิดอ่ะคือมันตัวระเบิดมันเป็นอุปสรรคของเรามากเลยอ่ะทุกคนโอ้โหแลกเงินหาไม่ยหาไม่เจอเลยอ่ะโอ้โหฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลโอเคไม่มีไม่มีไม่เป็นไรฮัลโหลแลกเงินแลกเงินแลกเงิน <laughs> เอาดิไงเจอละมาเดี๋ยวเราได้แลกเงินมาพอประมาณมาทุกคนเราจะไปอัปเกรดป้อมของเราให้มันโหดขึ้นมาอีกสักหน่อยคือมันอาจจะไม่โหดแต่ว่า เราเน้นปริมาณกันไปก่อนเนาะเออมันอาจจะไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเราเน้นปริมาณกันไปก่อนเนาะคือ part นี้ไม่รู้มันจะไหวหรือเปล่าเนี่ยมันจะไหวหรือเปล่านี่ก็ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวขอเอาป้อมตรงนี้ออกมาปั๊บปั๊บเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าถ้าไอตัวระเบิดมันระเบิดต้นไม้เนี่ยมันจะเป็นยังไงเนาะอ่ะคืนนี้ขอให้มันรอดขอให้มันพ้นนะทุกคนนะโอเคมืดแล้ว มาปึ๊บเปิดปั๊บ ปั๊บเปิดสามป้อมไปก่อนนะทุกคนโอเค ตอนนี้ยังพอไหวยังพอไหวยังพอไหวอยู่ครับทุกคนป้อมสองหัวของเราตัวระเบิดมาแล้วทุกคนจังหวะนี้ ตูมโอเคต้นไม้ยังไม่สะทกสะท้านเนาะคือมันเป็นเพราะป้อมแดงหรือเปล่าป้อมมันน่าจะเป็นเพราะป้อมแดงนะทุกคนแล้วไอ้นี้มึงเข้ามาไงเนี่ยเข้ามาทำไมเนี่ย <laughs> มึงเข้ามาทำไมโอเคคือมันน่าจะเป็นเพราะป้อมแดงเนาะไอ้ตัวระเบิดมันเลยเบานะทุกคนคือป้อมแดงมันมันน่าจะเป็นลด damage ของไอ้ไอ้สัตว์ไอ้ไอ้พวกเนี้ยคือตอนนี้ป้อมแดงมันหมดแล้วฮะ ป้อมแดงมันหมดแล้วเห็นไหมทุกคนคือป้อมแดงมันหมดปุ๊บเฮ้ยเดี๋ยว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 เปิดดิเปิดฮิวเปิดฮิวโอเคคือตอนนี้ป้อมแดงมันหมดปุ๊บแล้วโอเคผมรู้วิธีแก้ตัวระเบิดแล้วทุกคน โอเคโอเคโอเคผมผมรู้วิธีแก้ตัวระเบิดแล้วคือถ้าเราเปิดป้อมแดงไอ้ตัวระเบิดมันจะระเบิดต้นไม้ไม่ได้นะทุกคนเอออะไรประมาณนั้นเลยโอเคน่าจะไหวน่าจะไหวถ้าเราเปิดป้อมแดงไอ้ตัวระเบิดมันจะระเบิดต้นไม้ไม่ได้เพราะว่าป้อมแดงมันจะลด damage ของไอ้ไอ้พวกนี้ลงโอเคตัวระเบิดไปแล้วปั๊บปั๊บเปิดป้อมแดงโอเคเห็นไหมมันจะลด damage ลงนะทุกคนคือปกติมันจะแรงกว่านี้แล้วถ้าเราเปิดป้อมแดงมันจะลด damage มั้งคือป้อมเขียวมันเพิ่มความเร็วแล้วไงป้อมแดงมันน่าจะลด damage นะทุกคนนะโอเคก็ถือว่าได้นะทุกคนถ้ามีตัวระเบิดมาเราก็จะแค่เปิดป้อมแดงที่เหลือเราแค่อัพป้อมแดงเยอะๆแค่นั้นก็น่าจะไหวแล้วทำไมตรงนี้มันพังวะเนี่ย โอเคโอเคตัวระเบิดตัวระเบิดเดินไปแล้วตัวระเบิดเดินไปแล้วเนี่ยสมมุติว่าถ้ามันระเบิดนะเดี๋ยวรอมันระเบิดตอนนี้ป้อมแดงมันยังทำงานอยู่วะ ไอตัวระเบิดยังไม่ได้ระเบิดเลยมันแตกไปแล้ว <laughs> เฮ้ยเฮ้ยพันนี้ได้ป่ะทุกคนตอนนี้มันได้ป่ะตอนนี้ต้นไม้ไม่พังเยอะต้นไม้ต้นไม้ยังพอไหวโอเคโอเคโอเคมามาไหวไหวยังไหวตายตายไปดีตายไปดีตอนนี้ยังไหวทุกคนตอนนี้ยังไหวตอนนี้ยังไหวปังปังเฮ้ยรอดเหรอคืนนี้รอดเหรอเฮ้ยคืนนี้ไหวไหมทุกคนโอเคเปิดไว้เปิดไว้โอเคโอ้เช้าแล้ว ต้นไม้พังอยู่แค่ตรงนี้ต้นเดียวนะทุกคนตรงเนี้ยตรงเนี้ยที่มันพังคือตรงเนี้ยคือตอนนั้นอ่ะป้อมแดงมันไม่มันมันหยุดทำงานแล้วไงคือวิธีการแก้ให้ไอ้ตัวระเบิด คือวิธีการแก้นะทุกคนคือเราต้องแบบเปิดป้อมแดงว่ะทุกคนเราต้องเปิดป้อมแดงอ่ะแต่ว่าป้อมแดงของเรา เอาไว้ตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวผมจะเอาป้อมแดงไว้ตรงนี้อีกสักหนึ่งป้อมนะทุกคนนะแล้วเราจะเปิดป้อมแดงกันสองครั้งก็น่าจะไหวนะตอนกลางคืนโอเคครับป้อมแดงมาเลยก็แล้วกันมาป้อมแดงป้อมแดงป้อมแดงโอเคเดี๋ยวตอนนี้แลกเงินเราไม่พอว่ะคือมันต้องการการที่เราจะคราฟป้อมที่มันเป็นสีเราต้องมีแลกเงินนะทุกคนโอเคก็ถือว่าผลสรุปออกมาแล้วนะทุกคนนะอันดับแรกเลยตัวระเบิดมันจะให้ไอตัวระเบิดมันไม่สามารถเอ่อทำลายต้นไม้ในรอบเดียวก็คือ ต้องเปิดป้อมแดงแต่ผมไม่รู้ว่าอนาคตอ่ะตัวระเบิดมันจะเออมันจะแข็งเออมันจะโจมตีแรงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมสำหรับซอมบี้คือถ้ามันโจมตีแรงขึ้นเรื่อยๆผมไม่รู้ว่าอนาคตมันจะช่วยหรือเปล่าเออสำหรับป้อมแดงเนี่ยเดี๋ยวอันดับแรกเลยขอหาแร่เงินกันไปก่อนทำไมแร่เงินนี้มันหายากจังวะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดินหาก็ไม่เจอโอ้ยเจอเพชร <laughs> เจอเพชรขอเพชรกันไปก่อนโอ้แร่แดงก็มีว่ะ โอเคนะครับคือแบบก็ได้จะมาประมาณเท่านี้แล้วนะทุกคนนะเออก็จะประมาณเท่านี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับป้อมเอ้ยนี่ไงแร่แดงแร่แร่นี้เดี๋ยวผมขอไปวางป้อมนอก part ก็แล้วกันนะครับคือคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยก็แล้วกันนะอ่ะโอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอเอาไว้เพียงเท่านี้กันไปก่อนก็แล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบผมในเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยแล้วกันนะครับทุกคนคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยเพราะว่าคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะทุกคนก็แบบมารีวิวบ้านโง่ๆเฉยๆนะเออก็มาลองรีวิวกันดูเฉยๆนะทุกคนนะคือคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยก็ต้องขออภัยกันด้วยก็แล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปหน้าเราจะไปฆ่าบอสแมปกันเออเราจะฆ่าบอสแมปกันสำหรับคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับทุกคนนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนก็แล้วกันนะครับทุกคนนะบ๊ายบายครับผม ขอบคุณทุกคนที่มารับชมกันจนจบนะครับสำหรับใครที่มารับชมกันจบขอบคุณมากๆเลย ก็แล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวผมจะเออไปขอ เอ่อไปขอหาฟาร์มเมล็ดนอก part ก็แล้วกันนะครับทุกคนโอเคได้มาหนึ่งอันได้มาหนึ่งอันเดี๋ยว part หน้า ถ้าเราได้เมล็ดมาเยอะๆเดี๋ยวผมจะมา ปลูกด้วยโอเคไอ้แมงมุมนี่มึงวิ่งตามทำไมเนี่ยโอเคเดี๋ยว part หน้าเราจะมารีวิวเถาวัลย์กันด้วยก็แล้วกันนะครับทุกคนนะโอเคนะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับผมขอบคุณทุกคนที่มารับชมกันจบนะครับขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะคลิปนี้มันอาจจะน่าเบื่อไปหน่อยก็ต้องขออภัยกันด้วยไม่แบบคลิปนี้มาแบบเลื่อยเปื่อยไม่มีอะไรมากอะทุกคนคือแบบมาแบบโง่ๆงงๆโอเคเดี๋ยวซื้อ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  คือมันต้องการยี่สิบไม่ใช่เหรอวะไม่น่าจะไหวอะ ตอนนี้มีแค่สิบห้า ไม่มีเลยเหรอ แลกเงินโอ้จะไปฟาร์มนอก part ก็แล้วกันโอเคนะฮะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณทุกคนที่มารับชมกันจบนะครับขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวผมจะมาทำการอัปเกรดไอ้พวกพวกนี้ไอ้พวกปืนพวกนี้นอก part ก็แล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยววงเนี่ยมันวงเริ่มน้อยอ่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาป้อมอันนี้ไปไว้ ไปไว้ข้างในแล้วก็เอาป้อมสองหัวออกมาข้างนอกก็แล้วกันโอเคนะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายครับผมขอบคุณทุกคนที่มารับชมกันจบนะครับขอบคุณมากๆเลยนะคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยขออภัยกันด้วยโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับผมโอ้โหเจอแร่สีเขียวว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคนะฮะคือคลิปนี้น่าเบื่อแน่นอนเลยว่ะโอ้หวังว่าทุกคนจะมารับชมกันจบนะสำหรับใครที่รับชมกันจบฝากคอมเมนต์ด้วยโอ้โหผมแบบผมแบบอาจจะน่าเบื่อกันหน่อยนะคลิปนี้แบบไม่มีอะไรมากเลยว่ะโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายไปละ